ชีวิตเมียฝรั่งผัวตายเนาะ มาสู้ดิ้นรนอยู่ต่างแดนตั้งมากมาย พี่น้องเอ๋ย สุดท้ายกลับไปเมืองไทย หลงคารม เพียงแค่มิตรภาพในออนไลน์ สุดท้ายก็ต้องมาช้ำใจอีกที เรื่องนี้บอกเลยว่าเจ็บปวดนะคะ ก็เป็นเรื่องของคนใกล้ตัวเลยเนาะ อยู่เมืองนอกมากกว่า 30 กว่าปี สามีป่วยเพิ่งเสียไปไม่นานเนาะ ก็เคลียร์นะคะ เคลียร์เรื่องงานศพเศร้ามาเป็นเข้าปีที่ 2 ที่ 3 มาเจอการพูดคุยในออนไลน์นะคะ เจอผู้ชายไทยในออนไลน์เนาะ ก็รู้สึกความรู้สึกที่ดี สบายใจ ให้กำลังใจ แล้วก็เป็นรุ่นใหญ่ด้วย ก็ไม่คิดว่าจะหลอก เพราะว่าความคุ้นเคย การพูดจาดีนะคะ การเข้ามาสื่อสัมพันธ์ในมุมที่ดี แล้วก็อยู่ในสายตาของคนอื่น อันเนี้ยยายจ๋าตกใจมากๆ เลย ตกใจมากๆ เลยว่า เนาะ ก็ตัดสินใจที่จะย้ายไปอยู่ที่เมืองไทย โอเค เรื่องการถอยหลังย้ายไปอยู่ที่เมืองไทยเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาเนาะ เพราะว่าลูกเต้าก็ไม่มีอยู่เมืองนอกนะคะ ลูกเต้าก็อยู่ทางเมืองไทย เกษียณเงินเดือนแม่ม่ายก็ไปอยู่เมืองไทยได้ ยอมเลิกลายอมออกจากงานนะคะ เพื่อที่จะไปอยู่เมืองไทย เพื่อจะไปมีความสุขกับผู้ชายใหม่ที่คิดว่าเขารักจริงนะ ในช่วงเวลาเหงาๆ เข้ามาดามใจ แล้วก็อายุมากก็ใกล้เคียงกัน แต่สุดท้ายพอไปอยู่ไม่ถึงปี ไล่ออกนะคะ แล้วมารู้ทีหลังว่ามีเมีย หลอกมาตั้งแต่ไหนแต่ไร โอ้ย ซ่างเป็นไปได้นะ มันเวรกรรมอะไรกับชีวิตเมียฝรั่ง ผัวตายหอบเงินไปไทย แล้วไปเจอชายไทยหลอก มันหลายๆ คนเลยนะ ที่ยายจ๋ารู้จักเนาะ เพราะอะไร เอาความเศร้า เอาความอ้างว้าง เอาความเหงาในตอนนั้นเข้ามาในจังหวะที่ทำให้เขาใจอ่อนแล้วรู้สึกดีนะคะ สุดท้ายก็อยู่ด้วยกันไม่ได้ บางคนต้องถอยหลังกลับมาอยู่ต่างแดนเลยนะ บางคนเจ็บปวดรับไม่ได้ เงินก็ไม่เหลือ บางคนก็จะใช้เวลาจนไม่เหลืออะไรเลย อันนี้ก็คือคนที่ไม่มีเมียนะคะ เคสนี้จะมีอยู่สองเคสเนาะ คนที่เขาไม่มีเมีย แต่เขาก็โอ้โห สุดยอดเลยละอะ คิดว่าเมียฝรั่งเนี่ยเงินทองละ สะดวกสบายชิลละนะ เอาจนไม่เหลือ สุดท้าย พี่เขาก็ถอยหลังมาอยู่ต่างแดน กับสภาพความเจ็บปวดซ้ำแล้ว เรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องที่ยายจ๋าเอามาพูดแล้วมาตอกย้ำให้เจ็บปวดนะคะ เอามาเล่าสู่กันฟังแล้วเป็นวิทยาทานว่ารุ่นใหญ่รุ่นเราเนี่ย รักแท้มันจะมีอยู่จริงไหมนะ มันจะมีให้เราจริงเหรอ และหนึ่งสิ่งไม่อยากให้ทุ่มเท ให้ใครมากมาย เพราะหนึ่งเราแก่แล้ววัยเกษียณ ขอโทษขออภัยไม่ตอกย้ำนะคะ บางคนเนี่ยผัวตายก็50กว่า 60ก็มีนะคะ ถอยหลังไปเมืองไทยเนี่ย เงินที่เหลือก้อนสุดท้าย แลกชีวิตนะ คนที่เรารักก็คือสามีที่อยู่กับเรามามากกว่า 30 ปี ควรไว้ประคับประคองชีวิตตัวเองมะ หรือแบ่งปันให้ลูกให้เต้าเราดีกว่าไปเสียรู้ให้กับผู้ชายที่เข้ามานะ จริงๆ แต่อย่าลืมนะช่วงระหว่างเขาเจอหรือความสุขเนี่ย มาเล่าให้ยายจ๋าฟังยายจ๋าก็ย้ำเหมือนกันว่าระวังนะพี่ เขารักเราจริงไหม เขามองเราเพราะเราเป็นแม่ม่ายผัวตายเขาคิดว่าเรามีเงิน หอบเข้าเมืองไทยมีสมบัติหรือเปล่า แล้วพี่ล่ะเปิดใจถึงกับเขาขนาดไหน พี่ก็พูดหมดนะว่าพี่ได้เงินประกันผัวนู่นนี่นั่นอ่ะความซื่อไงก็คือได้รักแล้วอะนะก็คิดว่าเราโชคดีละรักมีจริง ช่วงความรักเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่แบบเหมือนคนตาบอดมะต้องใช้คำนี้ไหมเหมือนคนตาบอดนะใครเตือนอะไรก็ไม่ฟัง สุดท้ายวันนี้บอกยายจ๋าเอ้ยถ้าพี่เชื่อเธอตั้งแต่แรก พี่ก็คงไม่เจ็บ วันนี้พี่เสียใจมากๆเขานะ ในออนไลน์ในการคุยกันดีมากๆยายจ๋าก็รู้จัก แต่พอมาจริงๆแล้ว เขามีเมีย เขาไม่ได้ทิ้งเมีย พี่ก็เลยต้องรีบถอยเพราะกลัวอะไรไม่กลัว300,000ไงดีที่ยังดึงตัวกลับไวพี่น้องขานะ เพราะว่าสิทธิความเป็นเมียทะเบียนสมรสของเขาเมืองไทยทุกคนก็น่ารู้ แล้วเราเนี่ยเจ็บปวดกับผู้ชาย เพราะผู้ชายมันหลอกเรา และฝ่ายผู้หญิงถ้าเรารักแล้วเราเตลิดแล้วเรายอมทุ่มเพื่อผู้ชายคนนี้แล้วไปยอมเสียเปรียบเนี่ยให้คำว่าทะเบียนสมรสของเขาอะเราก็แย่นะ แล้วยิ่งทุกคนเอาตรงๆเลยนะเขาจะดูถูกมากๆคำว่าเฮ้ยเมียฝรั่งมันโง่นะผัวตายหอบเงินมาตั้งหลายมาเลี้ยงผู้ชายเนาะคนไหนที่โชคดีแล้วเขาเจอคู่ดีแล้วดูแลกันตลอดไปก็มีแต่มันน้อย คนไหนที่หอบเงินกลับไปเมืองไทย เสร็จแล้วไปเจอผู้ชายที่เห็นเรามีเงินนะคะที่เข้ามาช่วงระหว่างเราเศร้าเราเหงา แล้วทำให้เรามีความสุขจนเราหมดตัว มันเยอะมากกว่าที่เจอรักแท้ยามวัยชราพี่น้องคะอย่าลืมนะคะ ฝ่ายหญิงเราหอบเงินกลับเมืองไทยกลายเป็นสายเป๋ เทียบเท่ากับตอนเราหาผัวฝรั่ง เราต้องการผัวฝรั่งเปย์นะ ให้กับเรา เนี่ยข้อเนี้ย มันเป็นสิ่งที่เจ็บปวดเนาะ ก็เป็นคำพูดของพี่เขาฝากย้ำ พินิจพิจารณา คำว่ารักแท้มันสวยงามเสมอ ถ้ามันเป็นรักแท้นะคะ ถึงแม้จะรักเริ่มต้นใหม่ ก็เงินเงินทองทอง อย่าได้เชื่อและไว้ใจใคร อย่าได้พูด อย่าได้บอกเขาเหมือนกับพี่เลยนะ โอเค เงินมันหมด หมดภายใน 2 ปี 3 ปีเลยนะ เราไม่ได้มีมากมายเหมือนคนอื่นเขาว่างั้น โอเค เราก็ยังมีบ้านนะ มีพออยู่แล้วก็มีเงินเดือนที่เหลือ วันนี้บอกเลยเจ็บสุดแต่ต้องถอย ถอย ถอย เพราะเขารู้ว่าเขาหลอกเรามาตั้งแต่แรก และเขาก็มีทะเบียนสมรสนะ แล้วก็ไว้ใจทางวางใจคนไม่ได้ยายจ๋า ฝากบอกทุกๆคนเอง พี่โง่เอง พี่โง่เองที่พี่รักเขา แต่วันนี้ก็รู้แล้วล่ะ ไม่มีใครรักเราเท่าตัวเราเอง ยิ่งเงินเงินทองทองนะ ยังโดนทางพี่ทางน้องอีกนะ ตอนนี้นะคะ แล้วทีเนี้ยยิ่งไปหลงแล้วเปย์ให้ผู้ชาย เอาผู้ชายเข้าบ้านด้วย ก็โดนดูถูกใหญ่เลย อันเนี้ยยอมรับนะ ยอมรับ แต่ก็ไม่แคร์หรอกนะคะ ยอมรับว่าจริง แล้วเราก็รักเขาจริง แล้วก็ให้เขาจริง แล้วพี่น้องก็เหยียบย่ำ โง่ นู่นนี่นั่น ประสบการณ์คนเราถ้ามันไม่มีผิดพลาดก็คงไม่ได้มาเล่าให้ฟังเนาะ พี่ทำใจได้ละ แต่ถามว่าเจ็บไหมก็เจ็บแหละ แต่ก็ต้องเดินหน้าสู้ต่อไป ก็คงไม่กลับมาต่างแดนนะ สำหรับเคสนี้เนาะ สำหรับไม่ คงไม่กลับมาต่างแดน ก็ยังมีเงินเดือนอยู่ ต่อไปนี้ก็จะรักษากายใจและมีสติให้มากที่สุดนะคะ การเปิดใจตั้งแต่เริ่มต้นไม่คิดไม่ฝันนะคะ ชีวิตเมียฝรั่งที่กำลังเจอปัญหาผัวตาย แล้วมีหนุ่มไทยเข้ามายั้งเข้ามาพูดคุย ไอ้เราก็โอเคเลยกลับไปเมืองไทย มีเพื่อนคู่คิด มีคนดูแลนะ 30 กว่าปี อยู่เมืองนอกก็คิดว่ามันจะดี แล้วเราก็คิดว่าเราจะควบคุมเงินที่เรามีได้ เพื่อที่จะมีความสุขไปข้างหน้า สุดท้ายยามรักยามหลง ยามเขาเปลาะ บ่เหลือหยังนะคะ ถ้าหมดรักแล้วเลิกลากันไป มันก็ยังถือว่าได้รักได้เติมได้มีความสุขไปด้วยกัน แต่อันเนี้ยยังมาไม่นาน มารู้ว่าเขามีเมียแล้วเขาหลอกลวง เขาพยายามกอบโกยนะคะ เงินทองไปทางครอบครัวของเขา เรารับไม่ไหว เราก็เลยหนี เจ็บสุดจุก รักแท้ไม่มีอยู่จริง รักจริงๆที่มีนะ ก็คือรักตัวเองนั่นแหละ คือปัจจัยสำคัญ ยายจ๋าเอ้ย ฝากบอกทุกคนนะคะ เรื่องนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่เขาเนาะ ผ่านพ้นมาละ ประสบการณ์เนี้ย ไม่คิดว่าจะได้ยินก็ได้ยินนะคะ ก็ขอให้พี่ตั้งสติ ดูแลกายใจตัวเอง อย่างน้อยวันนี้ก็ตั้งหลักได้แล้วถึงได้กล้ามาเล่าให้ยายจ๋าฟังนะคะ แล้วก็มาเป็นวิทยาทานให้ทุกคน แล้วก็ฝากถึงท่านผู้ชายทั้งหลายเนาะ มีหัวใจกันบ้างไหม ถ้าเจอคนรักจริง คุณจะหาคนแบบนี้ไม่ได้แล้วนะ ความโชคดีของคุณ คุณผู้ชายอะนะ มันจะไม่มีอีกนะ แล้วโลกออนไลน์ใช่ว่าเขาจะปิดกั้นนะคะ เขาก็บอกหมดทุกคนว่าใครทำยังไงเป็นยังไง หรือคุณหน้าด้านชนิดที่ว่าเข้ากับสังคมได้เนาะ ในออนไลน์นะ ในกลุ่มที่ยายจ๋ารู้จักได้โดยไม่รู้จักอายเขาเลยเหรอ โห อย่างนี้เรียกว่าไงอะ ด้านจริงๆ ทนสุดๆ นะ ไม่รู้จะเปรียบเทียบ ไปแล้วพี่น้องคะ โอ้ย เว้าแต่เรื่องชาวบ้านเด้อ แต่เขาเต็มใจมาให้เว้าแหม เฮ้ย อากาศดี ทำอาหารเสร็จ จะเดินไปรับเด็กๆ ที่โรงเรียนจ้า